สวัสดีค่ะ คลิปนี้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สำหรับวันที่ 20-25 กันยายน 2564 บทที่ 5 เวลา 5.1 การบอกระยะเวลา มีแบบฝึกหัด 5.2 ถึง 5.4 นะคะ มีอยู่ 3 หน้าด้วยกัน แบบฝึกหัด 5.2 หน้า 222 แสดงวิธีคิด ข้อ 1 5 นาทีคิดเป็นกี่วินาที วิธีคิด 1 นาที เท่ากับ 60 วินาที เพราะฉะนั้น 5 นาทีคิดเป็น 5 คูณ 60 เท่ากับ 300 วินาที 300 วินาที ข้อนี้ก็จะตอบว่า 300 วินาที ข้อที่ 2 8 นาที 25 วินาที คิดเป็นกี่วินาที เราจะดูเฉพาะตรงที่หน่วยไม่เหมือนกันนะคะ ในที่นี้ก็คือ หน่วยที่เป็นนาที เพราะว่าให้ทำนาทีเป็นวินาที วิธีคิด 1 นาที เท่ากับ 60 วินาที 8 นาที คิดเป็น 8 คูณ 60 เท่ากับ 480 วินาที คราวนี้ก็เอาไปรวมกับโจทย์ที่ให้มาตั้งแต่ทีแรกก็คือ 480 บวกกับ 25 เท่ากับ 505 วินาที ข้อนี้ตอบ 505 วินาที ข้อที่ 3 น้ำผึ้งเดินจากอาคารเรียนไปสนามกีฬาใช้เวลา 340 วินาที น้ำผึ้งใช้เวลาเดินกี่นาทีกี่วินาที วิธีคิด 60 วินาที เท่ากับ 1 นาที เพราะฉะนั้น 340 วินาทีก็แยกออกมาเป็นทีละ 60 วินาที ก็จะได้ 60 บวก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  60 และบวก 40 รวมกันได้ 340 เหตุผลที่ต้องเอาทีละ 60 ก็คือจะได้นับเป็นนาทีถูกนะคะ จะได้นับเป็นนาทีถูกก็คือแต่ละ 60 แยกออกมาก็คือ 1 นาทีนั่นเอง แล้วก็จะนับได้ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 เป็น 5 นาที 340 วินาที คิดเป็น 5 นาที 40 วินาที ตอบ 5 นาที 40 วินาที แบบฝึกหัด 5.3 หน้า 224 เติมคำตอบ ข้อที่ 1 3 วัน 12 ชั่วโมง คิดเป็นกี่ชั่วโมง ข้อนี้ในหน้านี้เขาจะให้เติมคำตอบอย่างเดียว แต่ครูนำเสนอวิธีคิดให้ แต่นักเรียนไม่ต้องจดวิธีคิดลงไปนะคะ คำตอบก็คือ 84 ชั่วโมง ข้อที่ 2 348 นาที คิดเป็น 5 ชั่วโมง 48 นาที ข้อที่ 3 บั้งไฟบั้งหนึ่งถูกจุดเมื่อเวลา 10:20 น.และเริ่มตกเมื่อเวลา 10:23 น. 40 วินาที ตั้งแต่บั้งไฟเริ่มขึ้นจนถึงจุดสูงสุดใช้เวลากี่นาทีกี่วินาที นักเรียนก็จะสังเกตว่าตรงนาฬิกา 10 นาฬิกาเท่ากัน ก็ไม่ต้องดู จาก 20 นาทีไปถึง 23 นาที ก็ใช้ระยะเวลา 3 นาทีกับอีกเศษที่ต่างกันก็คือ 40 วินาทีนั่นเอง ข้อที่ 4 เอกเริ่มออกกำลังกายเวลา 17:37 น.และเสร็จเวลา 19:15 น.เอกใช้เวลาออกกำลังกายกี่นาที คำตอบก็คือ 98 นาที ต่อไปแบบฝึกหัดที่ 5.4 หน้า 226 ข้อนี้หน้านี้ก็ให้เติมคำตอบเช่นกัน ข้อที่ 1 2 ปี 28 สัปดาห์ คิดเป็นกี่สัปดาห์ คำตอบก็คือ 132 สัปดาห์ ข้อที่ 2 180 ชั่วโมง คิดเป็นกี่วันกี่ชั่วโมง คำตอบก็คือ 7 วัน 12 ชั่วโมง ข้อที่ 3 ยาชนิดหนึ่งผลิตวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2560 และหมดอายุวันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ยาชนิดนี้มีอายุนานกี่ปีกี่เดือน คำตอบก็คือ 2 ปีกับอีก 6 เดือน ส่วนตั้งแต่หน้านี้เป็นต้นไปนะคะ จะเป็นวิธีคิด ของ2หน้าที่ให้เติมคำตอบ ข้อแรกที่ถามว่า 3 วัน 12 ชั่วโมง คิดเป็นกี่ชั่วโมง วิธีคิดก็คือ 1 วันเท่ากับ 24 ชั่วโมง 3 วันก็จะคิดเป็น3คูณ24 เท่ากับ 72 ชั่วโมง ก็เอา 72 ไปรวมกับ 12 ชั่วโมง ก็จะได้ออกมาเป็น 84 ชั่วโมง อันนี้เป็นวิธีคิดนะคะ นักเรียนไม่ต้องจดลงในสมุดนะคะ วิธีคิดข้อต่อไป 348 นาที คิดเป็นกี่ชั่วโมงกี่นาที ก็จะคล้ายๆข้อหนึ่งที่เราทำไปแล้ว ก็คือ 60 นาทีจะเท่ากับ 1 ชั่วโมง 348 นาทีก็แยกออกมาเป็นทีละ 60 นาที ทีละชั่วโมงนั่นเอง ก็จะแยกออกมาได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ชั่วโมง กับอีก 48 นาทีนั่นเอง 348 นาทีคิดเป็น 5 ชั่วโมง 48 นาที ก็ข้อนี้ก็ตอบ 5 ชั่วโมง 48 นาที ข้อที่ 4 เอกเริ่มออกกำลังกายเวลา 17:37 น.และเสร็จเวลา 19:15 น.เอกใช้เวลาออกกำลังกายกี่นาที วิธีคิดเราเริ่มต้นด้วย 17:37 น.แล้วก็นับให้ครบทีละชั่วโมง ก็คือ 18 นาฬิกา นับจาก 17:37 น.ไปหา 18 นาฬิกาก็จะได้เวลาทั้งหมด 23 นาที จาก 18 นาฬิกาไปถึง 19 นาฬิกาก็เป็นเวลา 60 นาที จาก 19 นาฬิกาไปถึง 19:15 น.ก็คือเวลา 15 นาที เอาทั้งหมดรวมกัน ก็จะได้ออกมาเป็น 98 นาทีค่ะวิธีคิดของอีกหน้าหนึ่งนะ 2 ปี 28 สัปดาห์คิดเป็นกี่สัปดาห์ 1 ปีเท่ากับ 52 สัปดาห์ 2 ปีก็เท่ากับ 52 บวกกับ 52 ก็คือ 104 สัปดาห์ แล้วก็เอา 104 ไปรวมกับ 28 สัปดาห์ที่ให้มาตั้งแต่ทีแรก ก็รวมกันได้ 132 สัปดาห์ ข้อที่ 2 180 ชั่วโมงคิดเป็นกี่วันกี่ชั่วโมง 24 ชั่วโมงเท่ากับ 1 วัน อันนี้ครูให้ตารางแม่ 24 มานะคะ แล้วก็ไปดูว่าอันไหนที่ 24 คูณอะไรที่ได้มากสุดไม่เกิน 180 ก็คือ 180 ก็จะแยกออกมาเป็น 24 คูณ 7 24 คูณ 7 ได้ 168 ยังไม่ถึง 180 แล้วก็บวกเพิ่มเข้าไปอีก 12 ถึงจะเป็น 180 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่า 180 ชั่วโมง คิดเป็น 7 วัน 7 วัน 7 คือเอามาจากตรงนี้ 7 วันกับอีก 12 ชั่วโมง คำตอบก็คือ 7 วัน 12 ชั่วโมงนั่นเอง ข้อที่ 3 ยาชนิดหนึ่งผลิต 12 กันยา 60 หมดอายุ 12 มีนา 63 เราก็นับวันเวลาไป เรานับให้ครบเป็นปีก่อนเนาะ เป็นปี เป็นวันเดียวกันแต่คนละปีก็ได้ 12 กันยา 2560 ไปถึง 12 กันยา 2562 ก็คือระยะเวลา 2 ปี คราวนี้หลังจากที่นับวันเดียวกันไปแล้ว นักเรียนก็นับให้ไปถึงเดือนธันวาของปีนั้น ถึงเดือนธันวาของปีนั้นก็คือ แต่เป็นวันที่เดียวกันก็คือ 12 ธันวา 2562 นับไปจากกันยาก็จะเป็นกันยาเดือน 9 กันยาเดือน 9 เริ่มที่กันยาเดือน 9 ก็จะเป็นตุลาเดือน 10 พฤศจิกาเดือน 11 ธันวาเดือน 12 นับได้เป็นระยะเวลา 3 เดือน พอหลังจากนี้เริ่มปีใหม่ก็จะแต่ว่าลงวันที่เดียวกันก็จะเป็นถึง 12 มีนาคม 2563 นับไปจากธันวาก็จะเป็นมกรากุมภามีนาก็คือระยะเวลา 3 เดือน นับทั้งหมดรวมกันก็จะกลายเป็น 2 ปีกับอีก 6 เดือน